สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียนผู้นำของคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะ ในบทเรียนผู้นำช่วงนี้จะมาจากหนังสือทวีคูณศักยภาพแห่งของประทานของพระเจ้านะคะ เป็นหนังสือของอาจารย์จอห์นบีเวียนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นบทที่สองแล้วนะคะ จากหนังสือเล่มนี้วันนี้เป็นบทที่สองว่าด้วยเรื่องของความสามารถที่มอบให้นะคะ เป็นบทที่สองนะคะ ความสามารถที่มอบให้ เช่นเคยก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่จะเป็นบทนำนะคะ ในบทตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติพี่น้องไปฟังตอนแรกเนี่ยอาจารย์จอห์นบีเวียก็จะมีบทนำเกี่ยวกับเรื่องของการได้พูดคุยกับนักธุรกิจคนหนึ่ง แต่คราวนี้ในบทที่สองเนี่ย บทที่สองอาจารย์เขาก็พูดว่าอาจารย์ก็มีส่วนในการที่จะพูดคุยกับอีกหนึ่งบุคคล บุคคลนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของอาจารย์เองแหละค่ะ เขาเป็นโค้ชให้กับทีมบาสเกตบอลนะคะเขาเป็นโค้ชให้กับทีมบาสเกตบอลหญิงทีมหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่ทั้งสองท่านได้มีโอกาสพูดคุยกันก็คือว่า ผู้ชายคนนี้เป็นโค้ชมา สิบแปด ปีแล้วนะคะ เป็นโค้ชมา สิบแปด ปี แต่ไม่เคยนำทีมบาสเกตบอลของตัวเองได้แชมป์อะไรเลย จนรู้สึกว่าแทบจะถอดใจแล้ว แต่ว่าด้วยด้วยความที่เขาเป็นคริสเตียนตอนหลังเขาก็เลยคิดใหม่ครับว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าดีกว่า ลองอธิษฐานกับพระเจ้าดู คราวนี้พอเขาได้อธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็หนุนใจเขา หนุนใจแล้วก็บอกเขาว่าเขาควรจะปฏิบัติในแบบใหม่ แล้วก็บอกกับเขาว่าแทนที่เขาควรจะใช้เวลา เก้าสิบ นาทีในสนามเนี่ยให้เขาใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีกับพระเจ้าก่อน ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีกับพระเจ้าก่อน ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์การแบ่งปันการหนุนใจการอธิษฐานร่วมกันและกันนะคะ แล้วค่อยใช้อีก สี่สิบห้า นาทีในสนาม คราวนี้เนี่ยในขณะที่เขาได้แนวคิดนี้มาจากพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเขากันแล้วกัน แล้วเขาก็มีความคิดว่าฟังเผินๆแนวคิดนี้ดูเหมือนขัดขวางกันเหมือนขัดขวางความสำเร็จเลยเนาะขนาดใช้ เก้าสิบ นาทีเพื่อการฝึกฝนนะสิบแปด ปีแล้วยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามเขาเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าแม้ว่าจะดูขัดแย้งนิดหน่อย แล้วก็เขาก็ไปบอกกับลูกทีมของเขาด้วยนะอ้าวมากกว่าตัวเขาก็คือลูกทีมบอกว่าโอ้โหโค้ชนี่แบบศาสนาจ๋าเลยนะแต่ด้วยความที่มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วน่ะเขาก็โอเคเลือกที่จะเชื่อฟังปรากฏว่าในปีเดียวกันนั้นเองแหละที่เขาเปลี่ยนวิธีในการเป็นการพึ่งพาพระเจ้า สี่สิบห้า นาทีอธิษฐาน สี่สิบห้า นาทีมาซ้อม ปีนั้นแหละค่ะภายในปีนั้นเลยเขาสามารถพาทีมไปคว้าแชมป์ได้และในอีกหลายหลายปีอ่ะเขาก็ได้แชมป์แบบหลายหลายครั้งโดยที่แบบเป็นการอัศจรรย์มากเขาก็เลยมาพูดเรื่องราวตรงนี้แล้วก็เป็นโอกาสที่แบบว่า หนุนใจทั้งตัวอาจารย์จอห์นแล้วก็หนุนใจชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะเรามาดูว่าเรื่องราวของของเราของของเขาตรงนี้เนี่ยสอนเราเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถที่พระเจ้ามอบให้อย่างไรบ้างประการที่หนึ่งนะคะตรงนี้เรามาดูว่าความสามารถที่พระเจ้ามอบของประทานในความสามารถที่พระเจ้ามอบให้ประการที่หนึ่งตรงนี้ก็คือการเสริมกำลังประการที่หนึ่งนะคะเป็นการเสริมกำลังนะคะของประทานที่มาจากพระเจ้าและพระเจ้ามอบให้กับเราก็คือเป็นการเสริมกำลังย้อนกลับไปที่โค้ชคนเมื่อกี้เนี่ยพอเขาทำทุกอย่างตามลำพังเขาไม่ได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระเจ้าเขาก็ทำได้แบบความสำเร็จของมนุษย์ซึ่งไม่เคยได้แชมป์เลยแต่พอเขาแปลงมาว่าโอเคงั้นพึ่งพาพระเจ้าขอรับกำลังจากของประทานแห่งการเสริมกำลังกลายเป็นว่าเขาสามารถทำมันได้อย่างประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมคราวนี้สิ่งที่หนุนใจตรงนี้ก็คือว่าพระคุณเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงของประทานแห่งความรอดนะคะพระคุณไม่ได้เป็นเพียงของประทานแห่งความรอดแต่พระคุณเป็นของประทานแห่งการเสริมกำลังด้วยถ้าเราย้อนกลับไปในบทบทที่แล้วเนี่ยพระเจ้าให้เราเรียกเรามารับความรอดเนี่ยก็เป็นพระคุณใช่ไหมพระคุณเนี่ยไม่ใช่ของประทานที่เรียกเรามาให้รอดเท่านั้นแต่พระคุณของพระเจ้ายังเป็นของประทานในการเสริมกำลังด้วยดังนั้นเวลาเราพูดถึงของประทานที่มาจากพระเจ้าเราต้องรู้เลยว่าพอเราได้สิ่งนี้มาจะเป็นการเสริมกำลังเราอย่างอัศจรรย์นะคะในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้า สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่เก้าบอกว่าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่าการมีคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้าเพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏขึ้นเต็มที่ที่นั่นเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งเพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลบันทึกเลยว่าความอ่อนแอมีที่ไหนเดชของพระเจ้าก็มีเต็มขนาดที่นั่นเดชของพระเจ้าการเสริมกำลังของพระเจ้าในความอ่อนแอนั่นก็คือพระคุณแล้วก็ของประทานพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ย พระเจ้าเองอ่ะกำลังอ้างถึงพระคุณของพระเจ้าในฐานะการเสริมกำลังให้กับมนุษย์พระเจ้ากำลังอ้างเรื่องของพระคุณของพระเจ้าในการเสริมกำลังให้กับมนุษย์เพราะเพราะเพราะพระเจ้าพูดกับเปาโลบอกว่าพระคุณมีที่ไหนอ่ะเดชของพระเจ้าก็มีเต็มขนาดในตรงนั้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในความอ่อนแอและพระคัมภีร์ที่บันทึกคำว่าความอ่อนแอคำว่าอ่อนแอตรงนี้หมายความว่าอะไรอ่อนแอตรงนี้หมายความว่าการไร้ซึ่งความสามารถอ่อนแอตรงนี้หมายถึงการไร้ซึ่งความสามารถพระเจ้าอ่ะประกาศแก่เปาโลและพระเจ้าประกาศแก่เราทุกคนด้วยว่าฤทธิ์อำนาจของพระองค์หรือว่าพระคุณของพระองค์เนี่ยจะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในสถานการณ์ที่เกินกว่าความสามารถตามธรรมชาติของเราจะทำได้โอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่แบบยอดเยี่ยมมากเลยเป็นเป็นอะไรที่ทำให้เราตระหนักได้ว่าการที่มีพระคุณและการที่มีของประทานของพระเจ้าอ่ะจะสามารถทำให้เราเกิดทำอะไรก็ตามมันเกินกำลังที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้นะคะสรุปตรงนี้ก็คือว่าพระคุณของพระเจ้าจะช่วยเสริมกำลังให้แก่เราให้เราก้าวไปได้ไกลเกินกว่าความสามารถตามธรรมชาติของเราดังนั้นเนี่ยคริสเตียนควรเลือกที่จะพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ ใช้ของประทานของเราอย่างเต็มที่เพราะว่าส่วนหนึ่งนั้นก็คือเป็นการเสริมกำลังจากพระเจ้าอะไรที่ตามธรรมชาติมนุษย์ธรรมดาเขาทำไม่ได้อะเวลาเรามีกำลังเสริมมีพระคุณและมีของประทานเราทำได้นะคะแล้วก็ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่สิบนะคะหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่สิบบอกว่าแต่โดยพระคุณของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี้และพระคุณของพระองค์ที่ประทานแก่ข้าพเจ้านั้นก็ไม่ไร้ประโยชน์ตรงกันข้ามข้าพเจ้าตรากตรำทำมากกว่าพวกเขาทั้งหมดไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองเป็นคนทำแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าซึ่งอยู่กับข้าพเจ้าที่เป็นคนทำพระวจนะอีกข้อหนึ่งที่อาจารย์เปาโลอวดอ้างอวดอ้างตรงนี้ที่บอกว่าทำงานมากกว่าคนอื่นไม่ใช่การอวดตัวแต่เป็นการอวดการเสริมกำลังของพระเจ้าว่าทำไมอัครทูตเปาโลถึงทำงานได้มากกว่าคนอื่นพระคุณของพระเจ้าต่างหากที่เป็นคนทำและเช่นเดียวกันถ้าพระคุณของพระเจ้าสามารถเสริมกำลังอาจารย์เปาโลได้พระคุณของพระเจ้าก็สามารถเสริมกำลังให้กับเราทั้งหลายทุกคนได้เช่นเดียวกันนะคะย้อนกลับไปที่พระธรรมตั้งต้นของของเกี่ยวกับเรื่องของของประทานตรงนี้จากพระธรรมเอเฟซัส บทที่สองข้อที่สิบเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบบอกว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตามพระวจนะตอนนี้เนี่ยพูดถึงว่าเป้าหมายชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมเอาไว้ให้กับเราอ่ะบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำดีหรือเป็นเรื่องของการสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกินความสามารถตามธรรมชาติที่เราจะทำได้แผนการเป้าหมายที่พระเจ้าวางไว้สำหรับชีวิตของเราการทำการดีทุกประการการรับใช้พระเจ้าการมีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าการสะท้อนพระลักษณะของพระองค์ทั้งหมดทั้งปวงที่พระเจ้าเรียกให้เราทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกินธรรมชาติของเราจะทำได้นะคะเราไม่สามารถทำงานตามรับมอบหมายจากพระเจ้าให้สำเร็จได้ด้วยกำลังของตัวเราเองเราจะต้องพึ่งพาในพระคุณของพระเจ้าแล้วก็รับการเติมเต็มในการทรงเรียกนั้นตรงนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับของประทานแหละเพราะว่าของประทานหรือว่าพระคุณของพระเจ้าอ่ะส่วนหนึ่งเป็นการเสริมกำลังเราจะไม่ตระหนักถึงการเสริมกำลังจนกระทั่งเราเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้าเรียกให้เราทำอ่ะมันจะสำเร็จได้มันเกินกำลังธรรมชาติของเราและนี่คือสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ที่จะต้องพึ่งพาในของประทานแล้วก็การเสริมกำลังที่มาจากพระเจ้าเราจะทำมันสำเร็จได้นะคะดังนั้นวันนี้ถ้าสมมุติเรารับใช้พระเจ้าในแง่มุมใดก็ตามแล้วเรามีความรู้สึกว่า เราไม่สามารถทะลุทะลวงหรือทำมันได้สำเร็จเพราะอะไรเพราะเรายังไม่ได้พึ่งพากำลังของพระเจ้าถ้าเราไม่พึ่งพากำลังของพระเจ้าเราทำไม่สำเร็จหรอกพระเจ้ารู้เลยว่านั่นมันเกินกำลังของมนุษย์แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าเราจะทำมันสำเร็จได้นะคะและประการที่สองนะคะประการที่สองเป็นความสามารถที่เฉพาะเจาะจงคือเรากำลังพูดถึงของประทานเนี่ยมันก็คือความสามารถที่พระเจ้ามอบให้ใช่ไหมนอกจากเป็นการเสริมกำลังแล้วเนี่ยประการที่สองอ่ะยังเป็นความสามารถที่เฉพาะเจาะจงเป็นความสามารถที่เฉพาะเจาะจงนอกจากการเสริมกำลังแล้วอ่ะมีของประทานที่เป็นของประทานที่เฉพาะเจาะจงในหนังสือเล่มนี้ก็มีคนตั้งคำถามมากมายว่าเอ๊ คริสเตียนทุกคนไหมผู้เชื่อทุกคนไหมจะมีของประทานอย่างเจาะจงที่มาจากพระเจ้าอาจารย์เขาก็ได้ให้คำตอบในแบบที่ ตัวเขามีประสบการณ์กับบางท่านแต่สำคัญที่สุดก็คือพระวจนะของพระเจ้า อาจารย์เขาได้พบตัวอย่างของบุคคลคนหนึ่งที่เป็นผู้นำนมัสการนะคะ ให้กับอาจารย์ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าชื่ออะไรแต่เป็นผู้นำนมัสการที่มีส่วนในการนมัสการร่วมกับผู้ประกาศข่าวประเสริฐใหญ่ระดับโลกเลยนะแต่จุดเริ่มต้นเขาเริ่มต้นจากเล็กๆแต่เขาเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญในด้านของการนมัสการการใช้ดนตรีเพื่อการนมัสการแล้วก็นำให้คนกลับใจมาถึงทางของพระเจ้าร่วมกับการประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็การเป็นพยานคราวนี้เนี่ยเมื่ออาจารย์จอห์นบีเวียได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านนี้เนี่ยท่านนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะพูดเรื่องราวนี้ให้ฟังว่าตอนสมัยที่ท่านยังอยู่ในครรภ์ของมารดาอันนี้พูดถึงผู้นำนมัสการท่านนี้นะคะมีคนไปเผยพระวจนะกับแม่ของเขาว่าลูกที่อยู่ในครรภ์ของคุณเนี่ยพอเขาคลอดออกมาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีของประทานอย่างวิเศษสุดเลยนะในเรื่องของการเล่นเล่นดนตรีตอนนั้นพ่อแม่ของเขาก็ก็ก็น้อมรับไว้แต่ก็อารมณ์ก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากขนาดนั้นนะคะแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เขาคลอดออกมาแล้วเนี่ยเด็กในขณะที่หัดเดินหัดคลานปรากฏว่าเด็กคนนี้ในขณะตอนที่เป็นเด็กนะเขาสามารถเล่นเปียโนได้โดยที่ไม่ต้องดูโน้ตเขาสามารถเล่นเป็นเพลงได้และยิ่งโตความสามารถตรงนี้ยิ่งชัดโดยที่เขาไม่ต้องผ่านการเรียนรู้เลยนี่คือของประทานโดยตรงที่พระเจ้าให้มาอย่างเฉพาะเจาะจงแล้วในที่สุดมันเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ชายคนนี้ได้มีส่วนรับใช้พระเจ้าร่วมกับผู้รับใช้ในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐของพระเจ้าเป็นประตูที่เปิดออกในการที่เขารับใช้พระเจ้าแล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้ของประทานของตัวของตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าบรรดาคำถามของลูกๆของพระเจ้าที่จะถามว่าเรามีความสามารถแบบนี้ที่เฉพาะเจาะจงไหมก็คือมีนะคะมีนะคะอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นแต่มาดูพระวจนะของพระเจ้าในโรมบทที่สิบสองข้อที่หกนะคะ โรมบทที่สิบสองข้อที่หกและเราทุกคนมีของประทานที่ต่างกันตามพระคุณที่ประทานแก่เราคือถ้าเป็นของประทานเป็นการเผยพระวจนะก็จงเผยตามกำลังเอาแค่ประโยคแรก เป็นการตอบคำถามว่า เราทุกคนมีของประทานแต่เป็นของประทานที่ต่างกันแต่มาจากพระคุณอันเดียวกันอ่ะเราทุกคนมีของประทานต่างกันแต่ว่ามาจากพระคุณอันเดียวกันดังนั้นเราเลิกคำถามนี้ไปได้เลยว่าทุกคนไหมที่จะมีของประทานใช่ค่ะทุกคนมีของประทานแต่เป็นของประทานที่แตกต่างกันแล้วก็ตามพระคุณที่ได้รับนะแล้วพูดถึงพระคุณที่เป็นการเสริมกำลังพระคุณที่ประทานความสามารถอย่างเฉพาะเจาะจงพระคุณคำว่าพระคุณในภาษากรีกนะคะคือคำว่าคาริสนะคะพระคุณในภาษากรีกคือคำว่าคาริสแต่เมื่อใส่คำว่ามาเข้าไปเราเคยได้ยินคำว่าคาริสมาถูกไหมคาริสเฉยๆเนี่ยแปลว่าพระคุณแต่พอใส่คำว่ามาขึ้นไปมันจะกลายเป็นว่าคาริสมาแปลว่าของประทาน คาริสแปลว่าพระคุณแต่คาริสมาแปลว่าของประทานคาริสมาก็คือการที่พระเจ้ามอบพระคุณอย่างเจาะจงแล้วก็ให้อำนาจกับแต่ละบุคคลพร้อมกับความสามารถพิเศษความสามารถนี้เนี่ยแท้จริงแล้วเป็นความสามารถที่มาจากพระเจ้าแต่พระเจ้าวางใจที่จะมอบให้กับเราแต่ละคนซึ่งเป็นความสามารถเกินธรรมชาติของเราเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ต่อการทรงเรียกอย่างเฉพาะเจาะจงสำหรับเราทั้งหลายแต่ละคนโดยสรุปคือทุกคนมีของประทานมีพระคุณที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้แต่ว่ามีในแบบแตกต่างกันแล้วก็ไปบรรลุวัตถุประสงค์ของการที่พระเจ้าทรงเรียกและพระเจ้าทรงสร้างให้เราแต่ละคนมีที่มันไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นจริงๆแล้วทุกของประทานน่ะมีประโยชน์หมดเลยในอาณาจักรของพระเจ้าถ้าทุกคนใช้ในแบบของตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้การงานของพระเจ้าเคลื่อนอย่างอัศจรรย์คราวนี้กลับมาดูตัวอย่างที่ของตัวของอาจารย์จอห์นบีเวียเองนะคะที่จะพูดถึงว่าเป็นเรื่องของความสามารถที่เฉพาะเจาะจงตัวของท่านเองมีความสามารถอะไรบ้างในส่วนแรกก็คือว่าเป็นความสามารถที่เป็นของประทานแห่งการเขียนแน่นอนหนังสือเล่มนี้มาได้ด้วยการเขียนอินเอามาแบ่งปันแล้วก็มีหนังสือหลายๆเล่มมากในในชีวิตของอาจารย์จอห์นบีเวียคือณปัจจุบันน่ะน่าจะมีการเขียนมากกว่ายี่สิบเล่มแล้วก็ แปลเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกรวมไปถึงภาษาไทยแล้วก็น่าจะมามีการตีพิมพ์เป็นหนังสือมากกว่าเท่าไหร่นะมากกว่า ยี่สิบมากกว่าสิบล้านเล่มทั่วโลกนะมากกว่าสิบล้านเล่มทั่วโลกแต่กว่าที่อาจารย์จอห์นบีเวียจะมาถึงจุดจุดนี้เนี่ยท่านบอกเลยว่าไม่ได้มีของประทานแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเพราะย้อนไปสามสิบปีก่อนหน้าที่ท่านจะลุกขึ้นมาเขียนหนังสือเนี่ยท่านไม่มีของประทานเรื่องนี้เลยการเขียนหนังสือทักษะการเขียนของท่านเนี่ยแบบไม่ได้เรื่องเลยแต่ว่ามีคนมาบอกท่าน แต่ว่ามีคนมาบอกท่านวันหนึ่งเมื่อพระเจ้าเผยตอนแรกพระเจ้าเผยกับท่านก่อนว่าให้เขียนหนังสือแต่ท่านก็บอกว่าท่านจะเขียนได้ไงไม่ได้มีของประทานเลยแล้วก็แบบสอบตกถ้าสมมติเราเราเป็นคนไทยแล้วเราเขียนภาษาไทยเราเรียนภาษาไทยสอบตกยากมากที่เราจะเขียนหนังสือได้ตัวท่านเองในภาษาอังกฤษก็เหมือนกันแต่ว่าพระเจ้าบอกท่านว่าให้เขียนหนังสือทีแรกท่านก็ปฏิเสธแต่หลังจากนั้นมีผู้มาเผยพระวจนะให้กับท่านเนี่ยสองคนในในในครั้งคราวที่แตกต่างกันแต่พูดเรื่องเดียวกันบอกว่าพระเจ้าบอกให้ท่านเขียนหนังสือคราวนี้พอมีคนมาพูดในแบบที่แบบแบบซ้ำกันในแบบสองคนละรวมไปถึงตัวพระเจ้าเองท่านก็เลยเขียนกระดาษขึ้นมาเล่มเขียนกระดาษขึ้นมาเนี่ยอันหนึ่งบอกว่าเออแบบ ท่านรู้ว่าท่านไม่ได้มีของประทานนะแต่ถ้าพระเจ้าใช้ก็ขอให้ทำสิ่งเหล่านี้สำเร็จและท่านก็บอกว่าจะมอบเอาวางเอาไว้ให้กับพระเจ้าแล้วในที่สุดพอท่านได้เริ่มต้นในการลงมือเขียนนะพระเจ้าก็อวยพรและท่านก็มีของประทานในการเขียนจริงๆจะทำให้คริสเตียนทั่วโลกอ่ะได้รับพระพรผ่านการเขียนงานของท่านแล้วท่านก็บอกเลยว่าการงานที่ท่านเขียนมาเนี่ยมันไม่ได้มาจากสติปัญญาของท่านเลยแต่มาจากการดลใจแล้วก็เป็นปัญญาที่มาจากพระเจ้านี่ก็คือเป็นของประทานที่ท่านได้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนไม่เพียงเท่านั้นสิคะ อาจารย์จอห์นบีเวียบอกว่านอกจากการเขียนแล้วท่านยังมีของประทานในการพูดซึ่ง สามสิบ ปีก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันให้ท่านพูดต่อหน้าสาธารณะต่อหน้าที่ประชุมท่านก็ทำไม่ได้ท่านก็พูดไม่ได้ท่านจุดเริ่มต้นในการรับใช้พระเจ้าก็เป็นพันธกิจเล็กๆที่เหมือนกับว่ารับใช้ร่วมกับศิษยาภิบาลใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะอีกอีกทีหนึ่งตัวท่านก็ไม่ได้ใช้ของประทานอะไรมากแต่จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย พระเจ้าก็อวยพรในการที่จะให้ท่านน่ะได้มีตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นก็คือเคลื่อนมาเป็นเรื่องของศิษยาภิบาลแล้วก็จะต้องมีเรื่องของการเทศการสอนท่านก็เล่าให้ฟังว่าไอ้ตอนแรกๆที่ท่านไม่สามารถพูดได้เนี่ยก็ไปพยายามเลียนแบบนักพูดตอนนั้น ผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ที่อาจารย์จอห์นบีเวียไปเลียนแบบก็คืออาจารย์ ที แอล ออสบอนเขาบอกว่าเลียนแบบทุกมิติกระทั่งแม้คำพูดเล็กๆน้อยๆก็เลียนแบบแต่ในที่สุดอ่ะมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะการเลียนแบบคนอื่นจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าพระเจ้าเรียกเรามาในแบบที่แตกต่างแต่ว่าเอาเป็นว่าในตอนเริ่มแรกที่ท่านไม่สามารถพูดได้ไม่สามารถเทศต่อหน้าที่ประชุมได้หรือเทศแล้วน่ะแม้แต่ตัวภรรยาของท่านเองซึ่งรักท่านมากๆเลยอ่ะก็ยังนั่งหลับแล้วก็บอกว่าอย่าเทศอีกเลยเหมือนกับว่ายังไงก็ไม่น่าจะประสบความสำเร็จแต่พอพระเจ้าเรียกพอพระเจ้าเจิมให้เขามาใช้ในตำแหน่งของการใช้คำเทศคำสอนเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยจนภรรยาเนี่ยต้องแปลกใจแล้วบอกว่านี่นี่ใช่สามีฉันคนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าการพูดเนี่ยมันแตกต่างกันไปเลยมันมีการแตกต่างนะก่อนที่พระเจ้าจะเรียกกับหลังจากที่พระเจ้าเรียกแล้วก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าท่านไปสัตย์ซื่อในพันธกิจของคนอื่นไม่ได้ใช้ของประทานของตนเองอย่างเต็มที่แต่พอพระเจ้าเรียกท่านให้มาใช้ของประทานของตนเองอย่างเต็มที่พระเจ้าก็ปลดปล่อยความสามารถอย่างเฉพาะเจาะจงกลายเป็นว่าท่านก็เป็นผู้เทศนาเป็นผู้สั่งสอนไม่เพียงแต่เขียนหนังสือนะทุกการพูดของท่านก็แตะต้องใจและนำการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับผู้คนมากมายจนวันหนึ่งเนี่ยท่านก็บอกว่าเออท่านไปเจอเทปทำเทศนาเก่าๆที่แบบมันไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็อยากจะเผาทิ้งทำลายไม่อยากจะให้มีหลักฐานของของการไม่ประสบความสำเร็จในการเทศปรากฏว่าพระเจ้าเนี่ยหนุนใจท่านบอกว่าอย่าทิ้งนะอย่าไปทิ้งเทปอันนั้นเขาก็ถามพระเจ้าว่าน่าจะทิ้งไว้นะเพราะมันไม่มีประโยชน์ปรากฏว่าพระเจ้าตอบเขาว่าอะไรรู้ไหมคะพระเจ้าตอบว่าให้เก็บสิ่งเหล่านี้เอาไว้เพราะว่าเราต้องการจะให้สิ่งเหล่านี้ปกป้องเจ้าอาจารย์จอห์นก็งงว่าสิ่งเหล่านี้มันจะปกป้องท่านยังไงเพราะมันเป็นคำเทศนาที่ไม่ได้เรื่องเลยจนพระเจ้าต้องเปิดเผยว่าเพื่อให้เจ้ารับรู้ไว้เสมอว่าการสื่อสารของเจ้าแย่เพียงใดเมื่อไม่มีเราเอออันนี้ก็เป็นอะไรที่ดียอดเยี่ยมมากเหมือนกับเป็นการสอดคล้องว่า เรากำลังพูดว่าของประทานคือการเสริมกำลังที่มันเกินความสามารถของเราและเอาไว้เทียบนะตอนที่เจ้าได้พึ่งพาเรากับตอนที่เจ้าไม่พึ่งพาเราอะผลงานมันมันเทียบกันไม่ได้เลยไม่เพียงอาจารย์จอห์นบีเวียกลับไปที่โค้ชโค้ชคนแรกใช่ไหมโค้ชนักบาสเกตบอลเนี่ยผลงานของการพึ่งพาพระเจ้ากับการไม่พึ่งพาพระเจ้าอ่ะมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะและนี่คือสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจเราแล้วโดยสรุปในข้อที่สองที่พูดถึงว่าความสามารถที่เจาะจงอ่ะก็เลยมีการหนุนใจว่า มีของประทานของประทานตรงนี้ที่ทุกคนมีจะมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งเป็นของประทานที่มาตั้งแต่กำเนิดและสองเป็นของประทานที่มาในภายหลังนะคะเกิดขึ้นในภายหลังมีตั้งแต่กำเนิดยังจำได้ไหมเมื่อกี้อาจารย์เขาพูดถึงผู้นำนมัสการคนหนึ่งคนนี้มีตั้งแต่กำเนิดแต่อีกอีกอีกส่วนหนึ่งตัวของเขาเองไม่ได้มีตั้งแต่กำเนิดนะมาภายหลังเอาไว้หนุนใจเราวันนี้เราเราบอกว่าเราไม่ได้มีของประทานตั้งแต่กำเนิดหมายความว่าเราไม่มีของประทานใช่ไหมไม่ใช่วันที่พระเจ้าเจาะจงเรียกและเราได้ยินเสียงเรียกนั้นอย่างชัดเจนพระเจ้าจะประทานของประทานภายหลังเพื่อให้เราทำมันได้สำเร็จนะคะในในในบุคคลแรกเรามาดูของประทานตั้งแต่กำเนิดก่อนก็คือเป็นยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาคือเราเราหนังสือเล่มนี้พูดถึงประสบการณ์ก็จริงแต่จะตั้งอ้างอิงกับพระวจนะของพระเจ้านะคะเราจะเอาประสบการณ์ของมนุษย์มาเป็นมาตรฐานเราไม่ได้แต่พระวจนะเป็นมาตรฐานเราได้เสมอในยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาเนี่ยเป็นของประทานตั้งแต่กำเนิดเขารู้ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเลยว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรถูกไหมในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สี่สิบเอ็ดเมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของมารีทารกในครรภ์ของนางก็ดิ้นและนางเอลิซาเบธก็เต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยขณะอยู่ในครรภ์ขณะที่ยอนอยู่ในครรภ์ของนางเอลิซาเบธเขารู้เลยว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นคนที่ปูทางแล้วก็นำทางเป็นผู้รับบัพติศมาให้กับพระเยซูคริสต์เนี่ยตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำถูกไหมแล้วก็พอเกิดมาปุ๊บในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้ายอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้าในวันรุ่งขึ้นยอห์นยอห์นในที่นี้คือยอห์นผู้ให้รับบัพติศมานี่แหละเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาหาท่านท่านจึงกล่าวว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้าผู้ทรงรับแบกบาปโลกของโลกนี้ไปคือ เขารู้เลยว่านั่นน่ะคือภารกิจที่เขาเกิดมาก็คือเพื่อที่จะคุยทางนำทางให้กับพระเยซูเนี่ยก็คือเป็นของประทานที่มีตั้งแต่เกิดคำนี้ของประทานที่มาภายหลังล่ะในหนังสือเล่มนี้ก็ยกตัวอย่างซามูเอลยกตัวอย่างซาอูลนะคะกษัตริย์ซาอูลนะกษัตริย์ซาอูลเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นด้วยคำพยากรณ์แล้วก็ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเป็นผู้รับใช้ที่เผยพระวจนะได้แต่ทันทีที่ซามูเอลได้เจิมในชีวิตของท่านในฐานะของการเป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าได้ทรงใช้ท่านก็สามารถเผยพระวจนะได้หนึ่งซามูเอลบทที่สิบข้อที่สิบหกข้อที่หกนะคะหนึ่งซามูเอลบทที่สิบข้อที่หกบอกว่าแล้วพระวิญญาณของพระยาเวห์จะสวมทับท่านและท่านจะเผยพระวจนะกับคนเหล่านั้นท่านจะถูกเปลี่ยนเป็นคนละคนนี่แหละการเจิมที่มาภายหลังวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจหรือว่าไม่ต้องรู้สึกว่าน้อยใจหรือว่าไม่ต้องรู้สึกคิดอะไรมากถ้าเราคิดว่าเรายังไม่มีพระเจ้าอ่ะมีให้กับเราในภายหลังได้ถ้าถ้าพระเจ้าได้เจิมใช้ชีวิตของเราจริงๆพระเจ้าเจิมใช้เราทุกคนนะคะสุดท้ายประการที่สามคุณมีของประทานหรือไม่ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณมีของประทานหรือไม่เราทุกคนมีของประทานที่มาจากพระเจ้าแต่ตัวเราอ่ะจำเป็นที่จะต้องเข้าใจวิธีการอย่างถ่องแท้ในการค้นหาของประทานพัฒนาของประทานใช้ของประทานแล้วก็ทวีคูณประสิทธิภาพในการสร้างอาณาจักรของพระเจ้าซึ่งในบทเรียนต่อๆไปจะมีการนำเสนอแต่วันนี้ทิ้งท้ายไว้ว่า เราทุกคนมีของประทานโรมบทที่สิบสองข้อที่หกอีกครั้งหนึ่งและเราทุกคนมีของประทานต่างกันตามพระคุณที่พระเจ้าประทานให้ดังนั้นวันนี้นะคะบทที่สองความสามารถที่พระเจ้ามอบให้เนี่ยของประทานเป็นเรื่องของการเสริมกำลังทำให้เราทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้เหนือธรรมชาติของเราเลยแหละแล้วก็ของประทานเนี่ยเป็นความสามารถที่เฉพาะเจาะจงมีทั้งแบบมาตั้งแต่กำเนิดและมีทั้งมาภายหลังนะคะแต่ว่าประการที่สามสำคัญเราทุกคนมีของประทานในบทต่อๆไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการค้นหาเรื่องของการใช้ศักยภาพมันเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเข้าถึงตรงนี้แล้วก็ใช้ของประทานของเราอย่างเต็มที่เราก็จะได้รับพระพรนะคะและสำคัญมากกว่านั้นอาณาจักรของพระเจ้าก็จะเคลื่อนไปอย่างมีประสิทธิภาพด้วยอธิษฐานด้วยกันนะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงเวลานี้สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเราเรามีของประทานที่มาจากพระเจ้าเรามีการเจิมมีการเสริมกำลังแล้วก็มีความสามารถที่เฉพาะเจาะจงขอให้เราได้รู้ขอให้เราได้เห็นและขอให้เราได้ใช้ของประทานนั้นอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพเพื่อที่จะให้อาณาจักรของพระเจ้าขยายไปและเป้าหมายแผนการในการทรงสร้างเราทั้งหลายแต่ละคนนั้นจะสำเร็จตามนั้นเราขอบคุณพระองค์เราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะพี่น้องติดตามบทที่สามในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ